เอาละครับ สวัสดีครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่า คลิปสุดท้ายที่อัพไปน่าจะสักเดือน2เดือนที่แล้วนะ แล้วก็ อยู่ดีช่วงนี้ก็มีหลายคนนะฮะเข้ามาดูช่องผมกันเยอะมากเลย ก็เลยด้วยความละอายใจครับ เรามาอัพเพิ่มกัน ทีนี้คลิปแรกของเรานะ หลังจากที่กลับมาใหม่ก็ ช่วงนี้ผมมาที่งาน RakDok LaLagoon ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่ทุกวันหรอกแต่เกือบทุกวัน วันนี้ก็เลยเดี๋ยว จะพาเดินดูข้างในนะครับ แล้วก็ส่วนที่ปรับปรุงใหม่อัปเดตมา 2 เดือนว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ก็สิ่งแรกที่อยากบอกเลยนะครับ ก็คือว่า ช่วงนี้ตอนเย็นน่ะบรรยากาศดีมากๆเลย ถ้าฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็ จากที่เคยบอกว่าที่เนี่ยต้อง ซื้อบัตรเข้าในราคา 150 บาท ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ในส่วนของคาเฟ่เราสามารถเดินเข้าได้ฟรีเลยครับผม นะครับ ก็มีมุมถ่ายรูปให้พอสมควรนะ ครับ เป็นโซน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับผม ร้านนี้ผมกินทุกวันครับ เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว ไม่ใช่ครับผม อร่อยครับ อร่อย <laughs> นี่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้นะ ก็ อันนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะ ที่สามารถสั่งเป็นพวกอาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยวก็มีนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชาดอกไม้นะครับ ที่เป็น signature ของที่นี่ ร่าเริงจ้า <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น พาเดินดูฮะ ก็เราสามารถจะมาสั่งอาหารแล้วนั่งสบายๆตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนั้นกำลังสร้างอะไร เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน อ่ะ มุมใหม่มาอีกแล้ว ครับผมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยว วันนี้นะฮะเราพามาดูที่ทุ่งโคเคียกันนะครับ นี่ตรงนี้นี่สวยมาก เรา นี่ พาเดินชมเลยครับผม
มาค่ะพี่ตรงนี้ดิ มา มาคือเขา มาค่ะพี่ตรงนี้ดิ
นี่ครับ เดี๋ยวอันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแนะนำกันให้ดูอีกที แต่ว่าที่อยากจะนำเสนอก็คือมุมริมบึงนี้นะครับ ช่วงเย็นๆครับ ดีมากๆเลย ตรงนี้ถ่ายรูปได้ฟรีนะ มาได้เลย นี่เราพา เดินเลาะมานะครับ ด้านนั้นก็จะมีท่าน้ำไปยืนถ่ายรูปได้เหมือนกันครับ หรือจะนั่ง สบายๆกัน นี่ก็ได้ นี่ครับ ตรงนี้นี่คือ บรรยากาศดีจริงๆครับ แล้วก็ ทางด้านฝั่งตรงข้ามด้านนู้นนะฮะก็จะมีเป็นพวก SUP board หรือว่าเรือแคนูนะฮะให้เช่าพายได้เป็นกิจกรรมทางน้ำนะครับ ช่วงเย็น นี่ครับ เราก็ แล้วก็ใน ส่วนเดิมที่เคยพาเข้าไปชมนะครับ ยังต้อง ใช้บัตรเข้างานอยู่นะครับ ก็คือ150 บาทนั่นแหละ แล้วก็ เรามาแลกชาที่ ร้านด้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับผม กลับมาที่เดิมก่อน ครับ จากเดิมที่ จุดขายตั๋วนะฮะจะอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ก็ ย้ายเข้ามาอยู่ด้านในครับ แล้วก็ ที่เป็นส่วนของนิทรรศการสำหรับถ่ายรูปก็คือจะอยู่ด้านในแล้วก็ซื้อบัตรหรือจ้างช่างภาพนะครับ อันนี้แนะนำมาก ถ้าจ้างช่างภาพภาพจะสวยครับผม นี่ครับ ตอนนี้นะฮะก็ บรรยากาศ ค่อนข้างสบายแล้วก็โล่งมากนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น จุดซื้อตั๋วนะครับ อาจจะย้ายมาด้านในแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ฟืบ สำหรับท่านที่ กลัวเรื่อง ความหนาแน่นนะฮะหรือ เรื่องโควิดนะครับ ผมบอกได้เลยว่า สบายใจได้ที่นี่โล่งมาก แล้วก็ที่นี่ก็ เรียกว่า มีมาตรการป้องกัน แล้วก็พื้นที่ส่วนมากก็เป็นที่โล่งนะครับ ไม่ได้เป็น ที่ที่หนามีความหนาแน่นอะไร ก็ คนแทบจะไม่ได้ใกล้กันเลยเนี่ย เราสามารถเดินได้แทบไม่เจอใครเลยเห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นมุมใหม่ ของเดิมจะไม่มีก็คือตรงนี้นะฮะจะมายืนเป็นผีเสื้อ แล้วก็ โซนนี้ครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่ อ้าว เดินยังไงเดี๋ยวนะ โอ้ ผมมาผิดทาง อ่ะขอไปทางนี้แล้วกันนะ อึ๊บ อ้าวเดี๋ยวหันให้ดูนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็น เดิมที่มันเป็น สี ครีมชมพูชมพูนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เป็นชุดเต็นท์ ก็มาถ่ายรูป ในมุมนี้ก็จะดูเป็นแนวแบบ adventure หน่อยกางเต็นท์กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนบางมุมเนี่ยที่มันซ้ำกับของเดิมก็ผม ขออนุญาตก็ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวจะพาไป มุมใหม่ๆที่อัปเดตขึ้นมานะครับ อันนี้เราเคยพาดูเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปกันเร็วๆ มาทางนี้มาทางนี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ มีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก เป็นใบไม้หลากสีนะครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ด้านในเนี่ยก็คือเป็นจ่ายเงิน ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ ทางเข้าออกจะเหลือทางเดียว จะเดินทะลุแบบเก่าไม่ได้ละ นี่นะจะเห็นรถนะ โอ้ยมุมนี้เจ้าหญิงมาก นะครับ สำหรับท่านที่ จะมาถ่ายรูปที่นี่นะ ผมแนะนำว่าควรจะ เอาเลนส์ที่แบบเทเล่มาหน่อย หรือถ้าไม่มีถึงกับเทเล่ก็แบบ เอาที่เป็น50ชัดตื้นสักหน่อยหนึ่งครับผมว่า จะเหมาะกว่าที่จะใช้ เลนส์วายเลนส์วายมันจะได้ไม่ ได้บางมุม แต่เทเล่จะถ่ายเจาะๆได้เยอะกว่า นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นเตียงแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะ อ๋อเป็นที่ยืนนะฮะนี่ คือดูด้วยเลนส์วายแบบนี้มันจะดู กว้างๆแปลกๆไปหน่อยแต่ว่าพอ เอามาถ่ายครอบๆแล้วเนี่ยครับ มันน่าสนใจมากๆเลย นี่ครับสำหรับใครที่กังวลนะว่า มาแล้วจะ มีการเบียดเสียดคนเยอะหรือไม่นะครับตอนนี้บอกเลยว่าสบายครับผม สามารถเดินได้อย่าง คล่องตัวมาก แต่เอาจริงๆนะถ้า มาช่วงเวลาเย็นๆนะครับ นั่งทานข้าวด้านหน้าเนี่ยครับเป็นที่ที่บรรยากาศดีมากๆจริงๆ ไม่คิดว่า บรรยากาศประมาณนี้แล้วก็ยัง อยู่ในเขตกรุงเทพนะ มาทาง ซาฟารีเวิลด์นะครับคลองสามวาแล้วก็เลยมาหน่อยนึงก็ถึงละ งาน RakDok LaLagoon นะครับอยู่ที่ บึงไมตรีจิตนะครับก็ search ใน Google Map ได้เลยขึ้นแล้วก็มาตามมันได้เลยนะครับ search คำว่า RakDok ได้เลยแล้วก็ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นมุมที่ ไฮไลท์ของเรา ถ้าใครดูMV นะฮะ ก็จะมีหลายรายการมาถ่ายมุมนี้แหละ นะครับ ก็ถ่ายรูปได้สวยมากเลย ละครับผม ก็ยังไง เดี๋ยวเราคงได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับผมกลับกล้องก่อน แล้วครับผมก็หลังจากนี้นะครับ ยังไงเราคงได้เจอกันบ่อยขึ้นแล้ว สัญญาว่าจะ มาอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมจะไปเยี่ยมร้านต่างๆนะครับ ที่ ลูกเพจหรือ คนที่เม้นเข้ามาแนะนำร้านใน channel นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงผมจะแวะไปเยี่ยมเยียนทุกคนนะครับ ไปอุดหนุนกัน เพราะว่าช่วงนี้ ก็โควิดกลับมาอีกแล้วนะ รู้ว่า ทุกคนก็ ทำการค้ากันยากลำบากแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ช่วยกันเป็นมาแนะนำกันเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม